การที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ หรือล้มเหลวได้ มันคือการตัดสินครับ มันก็คือการตัดสินใจ เพราะการตัดสินใจนั้นมันจะมีผลมากๆในการที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มนุษย์คนเราต้องการเดินก้าวจากจุด A ไปถึงจุด B เสมอ หรือพูดตรงๆก็คือ มนุษย์ทุกคนต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเสมอ วันนี้เราต้องการเป็นอะไร เป็นแบบไหน อย่างเช่นเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็ต้องทำให้ชีวิตของเรามีคุณสมบัตินั้นก่อน แล้วคุณสมบัติอะไรล่ะที่เราต้องมี โดยการที่เราดูว่าคนสำเร็จนั้น เขาคิดอย่างไร เขาทำอย่างไร ถึงได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ จากนั้นให้เราเอาความคิดการกระทำของเขามาดัดแปลงให้มันมาเหมาะสมกับตัวเรา แล้วเราก็จะสำเร็จเหมือนเขา ฟังดูอาจจะเหมือนง่ายนะครับ แล้วมันยากตรงไหนล่ะครับนะครับ ก็สวัสดีครับ ผม A plus Abdullah คนคิดบวกรวยยิ่งขึ้น และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดบวก อยากจะบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะครับ มันยากตรงไหนล่ะ มันยากเพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จ แต่เราไม่ยอมที่จะมีคุณสมบัติฉันไม่ยอมที่จะมีคุณสมบัตินั้นก่อน ช่วยพาฉันให้ไปประสบความสำเร็จก่อนสิ แล้วฉันจึงจะมีคุณสมบัตินั้น ให้ขึ้นเงินเดือนฉันก่อนสิ แล้วฉันจะทำงานให้เต็มที่เลย คุณว่ามันสมเหตุสมผลไหม ใช่ครับ อยากจะบอกว่าเราจะต้องเป็นคนคนนั้นก่อน เราถึงจะได้เป็นจริงๆ อยากประสบความสำเร็จ เฮ้ย ฉันต้องทำอย่างนี้ถึงจะสำเร็จ ฉันต้องพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ฉันจะต้องไม่กลัวความผิดพลาดหรือความล้มเหลว เพราะคนสำเร็จจะกล้าเผชิญจะกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาทุกปัญหาที่เข้ามา อยากให้ขึ้นเงินเดือน เฮ้ย ฉันต้องทำแบบนี้สิ ฉันต้องเลิกบ่น ฉันต้องเลิกวิจารณ์ ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ แล้วค่อยรายงานความคืบหน้าของงานให้ผู้ใหญ่เห็นผลงานอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นอยากจะบอกว่าคุณจะต้องมีคุณสมบัตินั้นก่อน คุณสมบัติที่คุณต้องการเป็น คุณถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ และสุดท้ายถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้โดนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้กับเพจ A plus ครู A plus Abdullah คนคิดบวกรวยยิ่งขึ้น และถ้าคุณมีสิ่งไหนดีสิ่งไหนโดน ช่วยมาวิจารณ์มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ผมรออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่นะครับ